พอที่ร้อนร้อนละ พนักงานเล่นเพื่อนฉัน
สวัสดีครับ วันนี้มานอนที่กระท่อมปลายนาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูเมนูของคนสมัยโบราณนะครับ เขาเรียกว่า อุบ อุบปลาดุกนะครับ ตอนนี้เรากำลังซอยเครื่องปรุงอยู่นะครับ จะมีตะไคร้ มีใบ เขาเรียกว่าใบกระเจี๊ยบนะครับ
นี่นี่นี่
เราจะปรุงให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาหลามหลามไว้ทั้งคืนนะครับ ในในบอกไม้ไผ่นี้นะครับ แล้วเราจะมากินกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ล็อกเชียงกลาง
เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะครับ เป็นอาหารของคนสมัยโบราณโบราณนะครับ สมัยนี้มันก็ยังมีอยู่นะครับ แต่เขาไม่ชอบทำกันแล้วนะครับ เรามาตามเครื่องปรุงกันนะครับตามเครื่องปรุงแล้วเราจะมาใส่นี่นะครับ ปลาดุกที่เราล้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ หั่นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ สูนกันให้ทั่วๆนะครับ ซอยผัก กระเจี๊ยบนะครับเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวสักหน่อยนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับพี่น้องครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ รอดูรอชมกันนะครับ ใส่ รสดีสักหน่อยนะครับ ครับตักใส่บอกไม้ไผ่เลยครับ คนสมัยก่อน เขาจะมานอนกันที่สวนที่ทุ่งที่นามานอนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ และไม่มีเสื้อไม่มีผ้าไม่มีผ้าห่มหมอนมุ้ง เขาก็เลยต้องใช้ฟืนก่อไว้ทั้งคืนนะครับนอนใกล้ฟืนใกล้ไฟนะครับ ก็เลยต้อง มีปลามันก็หลามปลาไปด้วย ทั้งคืนเลยนะครับ แล้วจะได้จะรอกินกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
นี่ตัวเดียวนะ
มาดูนี่ก่อนนะครับ อันนี้แม่แกงข้าวเบอะนะครับ แกงข้าวเบอะใส่ ขาหมูนะครับ กับหัวปลี หัวปลีกับ หางหวายนะครับ
เอาไว้ จะลืมจะไปละ
ตักใส่บอกเรียบร้อยแล้วก็ เราจะมาหลามไว้ทั้งคืนเลยนะครับ นี่นะครับ มาหลามใน ไฟอย่างนี้นะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้ พรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันนะครับ จากที่หลามมาทั้งคืนนะครับ มาดูมาชมกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาถอดใส่จานเลยครับ นี่วันนี้
มาดูนะ
Ati udah terkira.
Uti lo ke lo. Eh,
Tadi ibale.
นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองชิมดูรสชาติครับ
หนูขอชิม
เอาดาชิมหน่อย ชิมแล้วก็บอก
ว่าถ่ายใครเหรอ
เอาชิมแล้วก็บอกท่านผู้ชมด้วย
หนูขอจ้ะ
ให้ลูกสาวเป็นคนชิมนะครับ แล้วก็ฝาก ติดตามด้วยเนอะ เอาลองชิมดู
อร่อย มันเผ็ด
รสชาติ
ๆอร่อย
อร่อย
อ่ะลองชิมดู
ชิมดู
น้ำมันก็อร่อย
ครับแค่นี้กันนะครับ
เผ็ดมาก
นี่นะครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จากที่เราหลามมาทั้งคืนนะครับ นะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั้งหลายมากินข้าวด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับฝากกดติดตามช่องศักดิ์ช่างเบาะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กระดูกเยอะ
คือก็บูบ้านมันนี่นะ